สวัสดีครับผม bghxst AK บอมบีนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กันใน กูลีกันอีกครั้งนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวในส่วนของโยโม บัต V2 นะครับเอ้ยเฮียเปลี่ยน V2 สินะครับเนี่ยคือโยโม V2 แบบมันมืดๆนะขออภัยด้วยมันจะเห็นไม่ชัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็จะเอาไป รีวิวแล้วก็เดี๋ยวไปลง rank PVP แบบสดๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องพูดว่าเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill กันดีกว่านะครับ สำหรับ skill แรกก็คือ skill R นะครับ นี่เลย เป็น skill R ประมาณนี้ครับเป็นฟัน2ทีนะครับแต่ว่าการไม่เบรกนะครับส่วนนี้ก็เป็น M1 พี่ไม่แน่ใจว่ามันช้าหรือเร็วนะส่วนลองบล็อกครับ อันนี้จะการไม่เบรกนะครับแต่ posture มันจะแบบ99เลย90ทีเดียวคือแตกเลยนะครับ ส่วนต่อไปก็คือถ้า R แบบคลิกขวานะครับซึ่งท่านี้การแตกแน่นอนครับสุดหล่อลองบล็อกไป ปึ๊บ โบะจะแตกแน่นอนนะครับแต่ถ้าโดนก็ knock back นะครับส่วนถ้า R คลิกขวาเนี่ยมันเป็น hyper armor นะครับตอนที่มันแบบ ชาร์จบอลที่มือแล้วนะแต่ตอนแรกตอนที่หมุนตอนแรกมันยังไม่เป็น hyper armor นะก็คือโดนตีขัดได้นั่นเอง นะรู้ ซึ่ง ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ skill Z นะครับ skill Z เนี่ยอ๋อพี่ลืมบอกอีกอย่างนะครับว่า โยโม V2 เนี่ยมันจะมี passive skill ที่จะ ติดสายฟ้าไว้ที่ตัวศัตรูนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันทำ damage ไหมแต่พี่คิดว่าทำนะตอนที่มันช็อตขึ้นมานะครับ ซึ่งต่อไปเป็น skill Z นะครับก็สุดหล่อลองบล็อกครับส่วน skill Z เป็น skill guard break นะครับ ส่วน skill นี้แต่ว่าถ้าเกิด guard break เนี่ยมันไม่ได้ติด passive นะครับในส่วนของ skill Z โอเคครับ เดี๋ยวมาดู skill Z แบบไม่โดน guard break นะนี่คือ Z ปกตินะเห็นไหมสายฟ้าเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณ3ทีนะพี่คิดว่าทำ damage นะครับมันทำ damage ไหมครับสุดหล่อแบบเอ้ยสุดหล่อเฟรม ไม่ทำนะครับ ตอนแรกพี่คิดว่ามันจะทำแต่ไม่ทำสงสัยมันต้องใช้variant อีก variant หนึ่งครับถึงจะทำ ต่อไปจะเป็น skill จับนะครับซึ่งก็ติด stack เมื่อกี้เหมือนกันนะ ก็คือนี่ครับ ก็ติด stack ขึ้น3ทีนะครับสำหรับวันนี้ แต่ไม่ guard break เหมือนกันนะครับสำหรับ skill X ก็ มาสุดหล่อบล็อกเลยครับ ครับ นี่นะครับเห็นไหมไม่ guard break นะ ส่วนต่อไปจะเป็น skill C หรือว่าเป็นเรียกว่า skill ที่สำคัญที่สุด ของเรานะถ้าเกิดตามวิกิเขียนนะมันจะมีหลอดล่างซ้ายเนี่ยคือถ้า C มันจะอยู่จนกว่าหลอดจะหมดนะมันจะ boost damage M1 ของเรานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากดใช้ทีมันจะยิงนะครับซึ่ง guard break นะหลอดลองบล็อกครับ ปึ๊บ เนาะเชี่ยมันยิงไปไหนไม่รู้แต่ว่าเอาเป็นว่ามัน <laughs> guard break แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาตรงนี้ นะ ซึ่งถ้ายิงมันจะแบบ ทำให้สูรม cooldown แม่งนานมากนะครับแต่ว่ามันมี trick ที่จะทำให้เราใช้ได้อย่างไม่จำกัดอยู่นะครับ ซึ่ง นี่ กูไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันยิงไปตรงนั้นกูเล็งที่พื้นนะเมาส์กูอยู่ตรงนี้ The fuck โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับ น้องจำ stat พวกเมื่อกี้ได้ไหมครับที่มันเป็นแบบว่า สายฟ้านะครับ ซึ่งคือ สมมติพี่ติด stack สายฟ้าไว้ท่า X ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดเราใช้ท่า C เนี่ยเราใช้ท่าอื่นนะครับ มันจะ ระเบิดสายฟ้านะครับ แต่ว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้นะพี่ขอค่านี้แป๊บ ครับแล้วก็เดี๋ยวต่อเลยนะครับคือถ้า C เนี่ยมันจะ ไม่ มันจะรี cooldown ที่มันร้อนที่อะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ท่า Z เนี่ย มันจะรี cooldown เห็นไหมแล้วก็มันจะระเบิดสายฟ้าตรงนั้นด้วยครับที่ติดไว้ แต่พี่รู้สึกว่าเหมือนไอ้สายฟ้าที่มันติดแบบนั้นมันจะทำ damage ด้วยอาจจะนิดเดียวแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ skill C เนี่ย มันจะ stun นะครับมันจะมี mini stun ให้ตอนที่มันระเบิดนะครับส่วนต่อไปเป็น skill C แบบ X นะครับ ซึ่งมันก็จะระเบิดโป๊ะ นะครับ แต่เห็นไหมมันไม่รีมันรี cooldown ให้นะครับถ้าเกิดใช้ skill อื่นที่ไม่ใช่ skill C อีกครั้งนึง แล้วก็อีกอย่างนะครับคือถ้าเกิดเราใช้ C แล้ว R ปกติเนี่ย อันนี้มันจะ ไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ R และคลิกขวาเนี่ย มันจะระเบิดเรียกว่าระเบิด stack ในส่วนของที่เราแบบว่า ใช้ไว้นะครับ พี่ยิง stack เนี้ยแต่พี่ใช้ R คลิกขวาไปแหละคือมันจะระเบิดนะ แต่ว่าเมื่อกี้มัน bug หรือ something อะไรสักอย่าง หรือกูกด skill ผิด ไม่ <laughs> แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวพี่จะรอ cooldown มาใหม่นะแล้วเดี๋ยวพี่จะใช้ท่า X แล้วก็ C แล้วก็ R คลิกขวานะ มันได้เฉพาะ R คลิกขวานะครับสำหรับระเบิด stack อันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวพี่ใช้ skill Z เลยเอ้ย ไม่ต้องบล็อกนะครับ แล้วก็ C แล้วก็ R คลิกขวาบึ้ม มันจะระเบิดนะครับ แบบนี้เลย นะวัยรุ่นนี่แหละก็โยโบ มี skill เท่านี้แหละครับซึ่งเดี๋ยวพี่ใช้ C อีกรอบแล้วกัน สงสัยเมื่อกี้พี่ถอดเมาส์นี่ครับ C ปกติมันจะเป็นแบบนี้น่ากินเอพินิดนึงนะ ก็ ส่วนคอมโบพี่ก็ไม่รู้ว่า ปกติ X พี่รู้สึกว่ามัน แทบจะเป็น two combo เลยนะสำหรับ X แล้วก็ตามด้วย skill อื่นหรือยังงัดปกติก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวเราไป PVP ใน rank กันเลยดีกว่าน้องๆโอเคมิง50นี่ทำไมกูเปิดอันนี้ไม่ได้สิ มารอบนี้แหละ พี่จะโชว์ศักยภาพของนี้ให้เต็มแต่ว่าร่างกายกูแม่งง่วงแล้วตอนนี้ พี่บอกตัวนะ ขออนุญาต บะบะ เฮ้ย จริงๆพี่ควรจะสแปมอันนี้ไปเลยนะครับก็ รวบสวย แล้วก็ยิง เฮ้ยกูเปิดอันนี้ไม่ได้ เปิด Whitening Coke นี่นะหลอกฟรี parry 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 แล้วก็ X รวบสวย ก็กัดโอ้ไม่โดน ที่บล็อกอะไรกันนี่ งัดขึ้น ก็ตัดขาแล้วก็ โบ๊ะโอ้ยเหี้ยไม่โดน แม่ง map ก็มืดกูไม่เข้าใจว่ามันทำ map มืดทำไมวะ ฮึบโบ๊ะ โอเค เดี๋ยวจะเจอพลัง ของปีศาจ ร้ายเปิดมา รวบ แล้วก็อาคลิกขวา บึ้ โดน นี่นะการเล่นในนี้ถูกต้องต้องเปิดนี้รัวๆยิง เฮ้ย สวย อนุญาตยิงนะครับ ตัดขา งัดขึ้น ตี hyper armor ยัดไปอีกทีดอกหนึ่ง ปึ๊บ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 แล้วใช้ท่า X ยัดไปเลยโอ้ ยิง บึส ปั๊บ M1 ไป สวย แล้วก็ คลิกขวาไป โดนนะอันนี้ พี่บอกเลย X รวบสวย <laughs> มินิสัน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  เดมบอย กด อ๋อโอเค ping 50มา เอ้ย ยิงเลย เคลียร์ V1 V2 อันนี้ V2 โอเค อู้หูเขา M1 แรงมาก โอเคงัดแล้ว X รวบสวย แล้วขออนุญาตกัดกินหัวใจนิดนึง ปุ๊บแล้วก็มินิสัน แล้วก็ โดดตีแล้วมินิสัน แล้วก็ถอยมา มินิสัน แล้วก็ มินิสัน โอเคโอเคพี่เล่นแบบอารยะชนละตอนนี้ โอ้ อึส ยิง โอ้ยโหกูบอกกูจะเล่นแบบอารยะชนกูหลังตรงแป๊บนึง แม่ง ถอยมาปึ๊บ งัด ปึ๊บ โอเคก็แอคคิก เฮ้ยกูแต่ติดที่ขวาว่ะไอ้เหี้ย ปึ๊บ โอ้โดนลูด นี้แม่งแรงจริง แล้วก็ รวบโอ้โหไม่โดน ก็ อนุญาตยิงปึ้ม ต้องถอยมานิดนึงนะอันนี้มันมีเอเล็ก ฟันฟัน ตี หลอกตี พอเห็นเราหลอกตีปุ๊บโอ้โห แม่งวิ่งถอยเลย แดดถอยอันนี้ รีเฟกเขาโหดเนาะ แล้วก็แอคคิกสวยฟันสองทีแล้วกัดโป๊ะ ฟันฟันงัดขึ้นฟันต่อยแล้วก็ฟันสองทีปุ๊บแดดไปด้านหลังจับโอ้ ถอยมายิงจีจีครับ <laughs> นี่สิงคโปร์ ก็เจอคนเดิมด้วย โอเคดีหน่อยถึงแม้เจอคนเดิมก็ไม่เป็นไรนะ คือ ไอ้อยากขอแค่อันนี้พอ ไม่ใช่ เซิร์ฟบิง300พอ โอ้พี่ ก็บึ้ม โอ้ให้นี้มันดีนะ ก็ยิง กดตี พุ่งไป ต่อย อึสอึส ก็รวบ ต่อย โอเคโอ้โห มันเป็น hyper armor เนี่ยพี่คิดว่ามันจะยกเลิกเนี่ย อึสฟันฟันเมื่อกี้พี่แบบเล่นแบบไร้อารยธรรมไปหน่อยกับเขาพี่พยายามเล่นแบบมีอารยธรรมนิดนึง อันนี้ buff ก็ บึ้ม ก็รวบสวยเฮ้ยเฮียกูคิดว่ารวบโดนแล้ว โอ้โห งัดขึ้น ตี โอ้โห ยังบล็อกได้คือ ฟันฟัน ต่อยก็รวบ ยิง ตี ปึ๊บงัดขึ้น ก็แอคนิดนึงก็ฟันฟัน ถอยมา อุ้ย โอ้ เฮ้ยโอ้โอ้พี่ว่าทำไมตีไม่ได้ วิ่งเข้าคนนี้ ปึ๊บรวบสวย งัดขึ้น โดนปิดฟิกกี้เหมือนกันนะ โบ๊ะให้ จีจีครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับคือตอนแรกพี่จะกะว่าจะแบบว่าเว็บปิดคลิปในอันนี้แต่ว่า พี่เล่นไม่ไหวว่ะ ช่วงหลังๆเกมแบบว่าเกมท้ายๆพี่ไม่น่าจะเอาลงก็คือแบบพี่แพรรี่พี่เล่นเหมือนบอทเลยไอ้พี่แพรรี่ไม่ได้พี่ กูทำอะไรไม่ทันแล้วแม่ง ง่วงเกินไอ้เหี้ยตอนนี้กูอย่าร่วงแล้วไอ้สัสเอ้ย นะก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็อันนี้คอมโบได้รัวๆนะก็ นั่นแหละ พี่ไม่รู้จะพูดอะไรพี่มึนเลย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ไม่มีแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับส่วนนี้ผมบีโค้ดเอเคบอมบีแล้วขอลาไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ